มาดูกรณีที่เราบอกเอาไว้หน่อยที่บอกเป็นคุณลุงพลังพระเยซูก่อนหน้านี้หนีช่องแปดเปิดคลิปเข้ามาก่อนนะฮะเขาดังในโลกออนไลน์มาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไปทั่วประเทศ
เออ
<coughs> ถูกไหม
รักษามาสิบสี่ปีแล้ว
เนี่ย
ค่ะ
สิบสี่ปีรักษาคนมาเยอะแยะมากมายอาจารย์คนนี้ชื่อว่าอาจารย์ชินวัฒน์ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตัดภาพไปเลยก็ได้ฮะคริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ
มนต์คาถาไสยศาสตร์ คำสาปแช่งโรคเบาหวานโรคเกาต์โรคทุกอย่างครับขอ
ที่บอกว่าทุกวันอาทิตย์จะไปทำที่นี่
ค่ะ
แล้ววันนี้มีจริงๆคุณผู้ชมฮะนี่คืออะไร
บอกโรคเบาหวานโรคขาบวมโรคทุกอย่างที่เดินไม่ได้
นี่คือทำ
ทำเลยเหรอ
ข้าบอกขอสั่งทำลายเปิดตาให้เห็นชัดตรงนี้
พิธีให้กับคนที่มารอรับการรักษาค่ะ
อาจารย์ชินวัตรมีการ
ด้วยรอยแผลเกี่ยวแล้วมันเองก็บอกฉัน
ค่ะ
อธิษฐานช่วยผู้ป่วยบอกเป็นกิจกรรมที่เรียกชื่อแบบนี้
และขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน เห็นผมไหม
อธิษฐานช่วยผู้ป่วย
หรือตาเห็นไหม
ค่ะ
และผู้ป่วยที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่เดินทางมารักษาอาการเห็นบอกนั่งรถเข็นมา
เอานับ เห็นไหม เห็นแล้วนะ เปิด เห็นหรือเปล่า นี่
ค่ะ
และเหมือนลุกเดินไม่ค่อยสะดวก
เห็นใช่ไหม เอานับ
อืม
ปรากฏอาจารย์มีการทำพิธีแป๊บหนึ่งลุกได้
ขอบคุณพระเจ้าเห็นแล้วเอาเดิน
ค่ะ
เดินเลย เดินเดินไปก้าวขาไปก้าวขาไปขอบ ในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตเวทมนต์คาถาผีมารวิญญาณชั่วโรคเกาต์อัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานในพระนามพระเยซูชาวนาซาเรตข้าพระขอสั่งทำลายโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงโรคเกาต์โรคไตโรคทุกอย่างเวทมนต์คาถาข้าพระขอสั่งทำลายนี่ออกไปจากร่างเขาให้เขาเดินเป็นปกติ ด้วยรอยแผลที่เราบริเองเขาเดินเป็นปกติฐานประทัดในพระนามพระเยซูเจ้า ก่อนผมจะกลัว ลุกขึ้น ลุกขึ้นเดินไปเลย บอกโรคเบาหวานโรคขาบวมโรคทุกอย่างที่เดินไปได้ข้าบอกขอสั่งทำลาย
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะท่องไปแบบนี้
อืม
เมื่อกี้เราเปิดทีเดียวรวดเลยสามคน
ค่ะ
นี่แล้วบอกหายพอหายเสร็จปุ๊บปรบมืออ่ะเดี๋ยวดูคนนี้ก่อนนะป้าแสดง
เอานับ เห็นไหม เห็นแล้วนะ เปิด เห็นหรือเปล่านี่เห็นใช่ไหมเอานับ ขอบคุณพระเจ้าเห็นแล้วเอาเดิน เดินเลย เดินเดินไปก้าวขาไป ก้าวขาไปขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเดินไป เดินไป
โอ้นี่ฮะ
ขอบคุณพระเจ้าเดินไปเลย
แต่ต้องมีคนพยุงนะ
เดินไปเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะถ้าเราจะเห็นจากภาพ
เดินไป เดินไปเลยอย่ากลัวนี่คือปาฏิหาริย์
คุณป้าแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ
นี่เป็นอะไรเนี่ย
คุณป้าก็ทำไปเห็นไหมเห็นไหมเราได้ยินคำตอบไหมเห็นไหม
อืม
บอกโรคเบาหวานโรคขาบวมโรคทุก
อืม
เราอาจจะไม่ได้ยินไมค์มันอาจจะเบา
อย่างที่เดินไม่ได้ ข้าบอกขอสั่ง
ค่ะ
คุณผู้ชม
ทำลายเปิดตาให้เห็นชัดอย่างนี้
นอกจากนี้ฮะ
ด้วยรอยแผลที่เราไม่เห็นก็บอกฉันแล้ว
เราเองเนี่ย ก็เลยไปเจอกับคนที่เขามารักษาอีกหนึ่งคน ชื่อว่าตัวของคุณอาม่าเล็ก อาม่าเล็กวันนี้เองเนี่ยมารักษาเหมือนกันอาการคล้ายกันเลยฮะ เห็นบอกว่ามีอาการก็คือเรื่องของการมองไม่ชัดคุณป้าคนที่ทำคนแรกเนี่ยเขาเป็นกิจกรรมรวมเขาก็บอกมองไม่ชัด
ค่ะ
เดินเหินไม่สะดวกส่วนอาม่าเล็กอายุแปดสิบห้าปีเห็นบอกเนี่ยมาทำอธิษฐานจิต เห็นบอกอาจารย์ทำให้สามรอบมีการจับที่หัวท่องท่องเสร็จแล้วบอกตาเนี่ยมันพร่าไม่เห็นมาห้าเดือนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะมารักษาเหลือเกินเพราะเคยเห็นใน ติ๊กต็อก
อืม
ล่าสุดอาจารย์ทำสามรอบสุดท้าย
สุดท้าย เรียกว่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ไม่หายอ้าวลองดูฮะ
ค่ะ
ขอสั่งทำลายเปิดตาคุณแม่เห็นชัดอย่างนี้ด้วยรอยแผลที่เราเบทัดหายเป็นบริษัทประทันในพระนามพระเยซูเจ้าคุณแม่มองคุณแม่ลืนเลยเห็นไหม เห็นไหมเอาลองดู เห็นไหมมันยังซ่อนไม่เห็นอาจารย์กี่คน
ยังยังซ้อนอยู่นิดๆยังเบลอเบลออยู่ค่ะ
ฮะยังเบลออยู่
ค่ะ
ไปพระนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตไอ้ผีตาฝ้าฟางตาบอดตามืดมัวเขาขอสั่งทำลายเปิดตาคุณแม่เห็นดิ เลยรอยแผลที่แล้วบางทีไปคุณแม่มองเห็นชัดขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนเอาคุณแม่มอง มองหรือตาโตๆเห็นไหม เห็นไหม
เห็นค่ะแต่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นี่เห็นไหม
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
แต่ว่าเห็นใช่ไหมเอาคุณแม่นับ
ค่ะ หนึ่ง
อ่ามันก็ชัดแล้วคุณแม่อ่านับ
หนึ่ง
แล้วซ้อนไหมภาพซ้อนหายไหม เป็นไง เอาคิดก่อนคุณแม่คิดก่อนเดี๋ยวมันหลายคนนะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
คุณแม่เป็นไรเนี่ย
เออมัน
พอสุดท้ายอาม่าไม่ตอบอาม่าเหมือนมองไม่เห็นเหมือนเดิมอาม่า
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่ทำพิธีต่อแล้วอาจารย์เดินต่อบอกมีคนอื่นอีกหลายคนล่าสุดเราเลยสอบถามอาม่าเล็กฮะอาม่าเล็กก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมองภาพไม่ชัดเหมือนเดิมนั่นแหละภาพมันซ้อนมาห้าเดือนแล้วหลังจากที่อาจารย์ชินวัตรทำพิธีให้ก็เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ถ้าจะมองว่ามันนิดหน่อยมันก็ไม่ได้มากรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมเฉยๆถือว่าไม่ได้ประทับใจอ่ะฟังเสียงอาม่าเล็กฮะ
ค่ะ
อาม่ามารักษาที่นี่มาที่นี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ ไม่ไม่ครั้งแรกใช่ครั้งแรกค่ะ
เราทราบข่าวจากที่ไหนคะว่ามีการรักษาแบบนี้
เห็นจากเพื่อนเพื่อนบอกมาอีกทีหนึ่งเพื่อนบอกมาแล้วก็เลยพอดีวันนี้ว่างก็เลยลองมาแวะดู
ค่ะ
มาแวะดู
หลังจากที่เราได้ทดลองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะอาม่า
อืม เออถ้าจะพูดว่า ถ้าจะพูดว่าประทับใจมันก็ ยังไม่ทีเดียวอะนะคะมันยังไม่ทีเดียว
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นเพราะว่า
อ่าก็ต้องบอกแบบนี้ว่าหมอจริงๆก็ต้องไปรักษา
ค่ะ
ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อใครเชื่อเราก็ไม่ว่ากันและอันนี้เขาบอกทำมาสิบสี่ปีไม่ได้เก็บตังค์ถูกไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมแล้ววันนี้ยังมีอีกหนึ่งคนที่มารักษาเหมือนกันชื่อว่าคุณแม่เจี๊ยบ
ค่ะ
อายุหกสิบสองปีคนนี้นั่งวีลแชร์มาเหมือนกันถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็คุณสามีอะค่ะ พ่อสมศักดิ์อะค่ะ พาแม่เจี๊ยบมารักษา คือพ่อสมศักดิ์บอกว่าเนี่ยภรรยาป่วยต้องนั่งรถเข็นมา สอง เดือนกว่าแล้วเขาเดินไม่ได้เลยนะ เหมือนกันเลยค่ะ ไปเห็นคลิปผ่านทาง ติ๊กต็อก อะค่ะ ก็เลยพาภรรยามารักษา วันแรกที่รักษาก็คือวันนี้ รักษาเสร็จเนี่ยภรรยาที่เดินไม่ได้ สอง เดือน เดินได้ตามที่เห็นรู้สึกประทับใจมาก คือจริงๆอะเขาเป็นชาวพุทธมาตลอดเลย แต่พอเจอปาฏิหาริย์แบบนี้ อยากจะเปลี่ยนมาเป็นคริสต์เลยนะ
นี่นี่ ตอนน้องตองเราไปเจอฮะ
อืม ค่ะ
คุณแม่เจี๊ยบเองที่บอกว่าเดินไม่ได้คือที่ผ่านมาคือเขาบอกเดินไม่ได้คือแบบลุกไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยต้องพยุง
อืม
แต่ก็พอมีแรงถูกไหม
ค่ะ
แต่ยังรักษากับหมอปกติอยู่ด้วยถูกไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อแล้วแต่คนล่าสุดวันนี้อาจารย์ชินวัตรคนที่เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะฟังเสียงว่าสุดท้ายแล้วคุณทำอะไรกันแน่
อืม อืม
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ฮะเราไปเจอกับอาจารย์ชินวัตรรุจิวัฒนะวัจนะขออภัยอ่านผิดขออภัยด้วย ท่านเองเนี่ยวันนี้เปิดใจกับเราบอกว่าเหตุการณ์ที่เห็นกันไปที่บอกมีการทำพิธีต่างๆกิจกรรมต่างๆเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์
ค่ะ อืม
เป็นคัมภีร์ของพระเจ้ากว่า สองพัน ปีแล้วเป็นพระเยซูจะลงมารักษาโรคเหมือนจิตตนเองเชื่อมกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้เลือกแล้วหมายถึงเลือกอาจารย์ชินวัตรน่ะเหรอ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเลือกให้อาจารย์เป็นผู้รักษาแทนพระเยซูเป็นตัวแทนของพระเยซู
แต่ยืนยันบอกว่าผมเองก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครนะในอดีตเนี่ยผมเองเคยลักษณะเหมือนเกือบจะตายมาแล้วแล้วจู่ๆได้ไปทัวร์นรก
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจารย์ว่าแบบนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อของอาจารย์แต่อยากจะบอกอาจารย์อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้ามีคนป่วยมารักษามาหาอาจารย์อาจารย์ต้องบอกเขาว่าไปหาหมอด้วย
อืม อืม
เพราะว่าพระเยซูตอนพระองค์จะเสด็จกลับสวรรค์พระองค์สั่งตัวนี้ไว้ให้ ด้วยว่าทุกเข่าในสวรรค์ก็ดีบนแผ่นดินโลกก็ดีใต้ผืนแผ่นดินโลกก็ดีจะต้องคุกกราบลงในพระนามแห่งพระเยซูนั้น แล้วพระเยซูก็สั่ง เจิมสาวกว่าท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้เขารับศีลบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่เราสอนจะไว้เราจะอยู่กับเจ้าจนสิ้นยุคงั้นคริสเตียนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าออกไปพระองค์จะอยู่กับเรา พระองค์จะทำงานเพราะมนุษย์มันทำไม่ได้หรอก แต่พระองค์ทำเราเห็นว่าสิ่งเหมือนมันเหนือธรรมชาติเพราะว่าเราเป็นพุทธมาก่อน เราก็เชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในสมัยนั้นจนกระทั่งว่าเราคิดว่าจบชีวิตดีกว่าเพราะว่าหนึ่งความรู้เราไม่มี ทำอะไรก็แพ้เขาทุกอย่างก็เลยวันหนึ่งก็คิดตัดสินใจจบชีวิตพระองค์ก็เลยลงมาดึงไว้ตีหนึ่งแล้วพระองค์ก็มาคุยด้วยแล้วพระองค์ก็บอกเราจะให้เจ้าฐานะดีแล้วมันก็ดีขึ้นมา เราเจอกระทั่งว่าพระองค์พาไปนรก พระองค์พาไปนรกกระหังทำเหมือนแร่พระองค์ก็พาไปนรก ตอนนี้นรกเนี่ยมันโอ้โหเป็นอันตรายมันลงมาอย่างนี้เลยไปนรกเข้าไปนิดเดียวเองไม่ได้เข้าไปลึกพระองค์บอกออกไปช่วยคนหรือไม่ออกไปออกเจ้าก็ลงไปนรก
คือเราเห็นแบบนั้นเลย
แบบนั้นเลยก็ตัดสินใจแล้วพระองค์ก็เห็นเงินงอกในมืองี้หกพันก็เลยออกเลยจากวันนั้นมาเนี่ยสิบสี่ปี
คือขอโทษนะคะอาจารย์มันตอนนั้นมันเป็นความฝันหรือว่า
อืม ไม่เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องคือเรา
พระองค์ลงมาคุยจริงๆแล้วเห็นเงินงอกในมืออย่างนี้จริง
ค่ะ
เออคือคือตอนนี้เราจะเห็นว่าอ่าปาฏิหาริย์หรือหมายสำคัญเนี่ย ต่อหน้าคนไม่มีเขากล้าทำออกทีวีไม่มีหนังสือพิมพ์หรือว่าผู้รับใช้ใหญ่ยังไงก็ไม่กล้าเพราะเดี๋ยวเขาไปตรวจสอบได้ไม่หายมันจบ แต่ที่นี่มันมันเราคริสตจักรเราเป็นคริสตจักรสามเป็นธรรมเนี่ยเป็นคริสตจักรคนจริง พูดจริงทำจริงหายก็หายไม่หายก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากก็จะเห็นมันจะหายกันหมด
คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็คือแกก็พูดมาเนาะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆแล้วแกก็ยืนยันแกไม่ได้หลอกใครสิบสี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้เก็บตังค์ด้วยแต่ต้องบอกว่าเราก็เป็นห่วงเรื่องของคนป่วย
ค่ะ อืม
ถ้าต้องไปรักษาแบบนี้และอาการป่วยมันจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าเป็นความเชื่อ
ค่ะ อืม
อ่ะจบลงตรงนี้ฮะ